ครับนี่เป็นส่วนที่เราเรียกว่าโภชนบำบัดนะครับ คือเป็นเรื่องอาหารเกี่ยวกับอาหารของ สุขภาพที่สมบูรณ์ เรียกว่าอาหารต่อต้านอนุมูลอิสระ อาหารทำให้สุขภาพดี อาหารทำให้เกิดพลังชีวิตและความสุขขึ้น ฉะนั้นโภชนบำบัดจึงเป็นทางเลือกใหม่อีกอย่างหนึ่งในการบำบัดรักษานะครับ เราจะเห็นว่าในห้องนี้เป็นห้องซึ่งเล็กๆ แต่ว่าภายในเราจะเป็นที่ปรุงอาหารสำหรับการบำบัด แล้วก็สำหรับที่จะทำให้ผู้ป่วยหรือว่าผู้สนใจในเรื่องสุขภาพนะได้เข้ามารับประทานอาหาร แล้วก็ได้รับอาหารที่มีคุณภาพหรือคุณค่าทางร่างกาย ที่สำคัญเราก็จะมีอาหารแบบเขาเรียกว่าอาหารแบบสี่ธาตุบำบัดธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟ ซึ่งจะใช้ตารางหรือวิธีการตรวจสอบของแต่ละคนว่าแต่ละคนเนี่ยจะต้องทานอาหารตามธาตุของตัวเองธาตุดินต้องทานอาหารแบบไหนธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟต้องทานอาหารแบบไหนฉะนั้นคิดว่าที่นี่จะเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาในเรื่องของการเสริมสร้างสุขภาพแล้วก็การฟื้นฟูนะครับร่างกายให้แข็งแรงแล้วก็กระปรี้กระเปร่านะครับ